ได้ยินไหม นั่นคือเสียงของบริษัทฟอร์ดมอเตอร์ กำลังล้มละลาย ปี 1899 คุณปู่ของฉันซึ่งก็คือคุณเฮนรี่ฟอร์ด ซึ่งกำลังเดินกลับบ้านมาจากเอดิสันอิลูมิเนชั่นหลังจากที่ต้องทำงานสองกะในหัวเต็มไปด้วยความคิด เช้าวันต่อมาเขาก็ได้คิดถึงสิ่งประดิษฐ์ที่เปลี่ยนโลก 65 ปีและรถยนต์อีกกว่า 46 ล้านคันต่อมาแล้วชื่อของเขาจะกลายเป็นอะไร แค่รถกระจอกที่สู้คู่แข่งไม่ได้สักคันงั้นเหรอ เอาอย่างนี้แล้วกันทุกคนเดินกลับบ้านซะ ตอนที่เดินอยู่ลองใช้หัวคิดดูซะหน่อย คนที่มาหาฉันพร้อมกับความคิดดีๆคนนั้นจะได้ทำงานต่อ
ให้ฉันช่วยอะไรไหมคะคุณสุภาพบุรุษ
ครับเคนไมส์อยู่ไหมครับ
ไม่อยู่
เราต้องการคุยกับคุณไมส์หน่อยครับ
ฉันภรรยาเขา สรรพากรมาหา บังคับให้เราปิดอู่
โธ่ เอาล่ะพิตตี้
เมื่อไม่กี่ปีก่อน คุณบอกเรามีเงินสำรอง
ใช่แล้ว
เมื่อไม่กี่ปีก่อนเอง
ใช่แล้ว
งั้นบอกมาตรงๆเราถังแตกแล้วเหรอ
นั่นก็ใช่เหมือนกัน
คุณไม่จำเป็นต้องเลิกแข่งรถเพื่อไปหางานทำหรอกนะเคน
ผมต้องหาสิ หมดเวลาที่จะสนุกแล้ว ได้เวลาหาเงินมายาไส้ แล้วก็เลิกฝัน รายได้จากอู่ซ่อมมันไม่พอ นี่โดนยึดไปแล้ว รายได้จากการแข่งก็ไม่มีเหมือนกัน และผมก็ชนะอยู่ได้
ใช่ก็เพราะคุณเก่งไง
แต่ผมเสแสร้งไม่เก่งนะผมไม่ใช่คนของประชาชนใช่ไหมล่ะแถมอายุก็ 45 แล้วด้วย
อย่าพูดอย่างนั้น
คิดว่าผมจะเปลี่ยนได้จริงๆเหรอ มาทางนี้ยังไงมันก็ไม่รุ่งแล้ว เริ่มต้นช้ากว่าคนอื่น
ก็เพราะคุณไปรบสงครามบ้านนั่น ถ้าคุณวางมือคุณจะเสียดายไปชั่วชีวิต
เรามาพูดถึงความเป็นจริงดีกว่านะ มันจบแล้ว แต่ถ้ามองในแง่ดี ผมจะได้ไว้พุงไปจนแก่ ดูแลสวนแล้วก็กินแหละ ไม่ จะเรื่องอะไรก็ตามไม่ ไม่
ขอ30 นาที
อ๋อฉัน เหนื่อยมากฉันอยากจะไปอาบน้ำแล้ว
และต้องอยากดูนี่แน่นอน เชื่อฉัน เป็นไง
ห่วยบรม
คำว่าห่วยยังดีไป
ใช่ล้อไม่สมดุลแล้วรอบเกียร์3ก็สูงจนเกินไป แรงบิดที่ล้อยังขาดกันเกินพวงมาลัยก็เบาเพราะว่าด้านหน้ารถเบาไปฉันเหยียบไปแค่200กว่าๆรถมันก็
แทบจะบิน
ใช่ รู้สึกลอยๆเหมือนจะได้บินไปฮาวาย
ปี 1945 ทหารของเรากลับถึงบ้าน พวกเขาทำอะไรเป็นอย่างแรกรู้ไหม ก็มีเซ็กส์ไง 17 ปีต่อมาลูกพวกเขาก็โตขึ้น พวกเขาทำงาน ได้ทำใบขับขี่ แต่เขาไม่ได้อยากขับรถกระป๋องโบราณรูปแบบเดิมๆเหมือนที่พ่อแม่เขาขับ จะบอกให้นะเด็กสมัยนี้ชอบของสวยงามเขา อยากดึงดูดเพศตรงข้ามพวกเขาชอบของแรง ทุกท่านครับ ถึงเวลาแล้วที่บริษัท Ford Motors จะลงสนามแข่ง ถ้าคุณไปดูภาพยนตร์ แล้วคุณเปิดนิตยสารมาดูคุณคงไม่เห็นภาพตาแก่นั่งเคี้ยวหมากอยู่หรอกไม่คุณจะเห็น โซเฟียโรเรน มอนิก้าวิติ เจมส์บอนด์ไม่ได้ขับรถฟอร์ดครับท่าน
มันไม่ใช่สนามด้วยซ้ำลี เลอมังแข่งบนถนนบ้านนอกยาว14 กิโล มันทั้งแคบทั้งขรุขระขับยาก จุดเลี้ยวไม่มีที่กั้น ไม่มีขอบ คุณต้องขับตลอด24 ชั่วโมง24 ชั่วโมงลี รวมทั้งกลางคืน กลุ่มของการแข่งจะมืดไม่เห็นอะไรเลย อาจจะมีรถพุ่งเข้ามาก็ได้ คนขับเดินเซไปเซมาบนสนามเลือดท่วมตัว ซึ่งอาจจะเป็นเพื่อนคุณหรือว่า เขาอาจโดนไฟไหม้อยู่ ร่างกายคุณล้าท้องก็หิว จำชื่อตัวเองไม่ได้จำไม่ได้ว่าอยู่ประเทศไหน รู้ตัวอีกทีก็กำลังเหยียบ300 กิโลต่อชั่วโมงบนทางตรง ถ้ามีอะไรผิดพลาด ปะเก็นอาจจะพังไม่ก็ตัวแหวนรอง แค่นั้นทุกอย่างก็จบแล้ว เฟอร์รารี่ชนะอีกครั้ง เหมือนที่เขาชนะเมื่อปีก่อนและปีก่อนหน้านั้นและปีก่อนหน้านั้นด้วย ใช่ มันน่าท้าทายดี
ลี ตลอด3 ปีที่ผ่านมาคุณกับทีมการตลาดคุณกระตุ้นยอดขายได้ตกต่ำที่สุดในประวัติศาสตร์ของเรา ทำไมคุณฟอร์ดถึงต้องยอมรับฟังข้อเสนอคุณ
เราต้องคิด ให้เหมือนเฟอร์รารี่
Ferrari ผลิตรถทั้งปียังไม่เท่าที่เราผลิตในหนึ่งวัน <laughs> เงินที่เราเสียค่ากระดาษเช็ดก้นจะซื้อกิจการเขาทั้งหมดยังได้ คุณจะให้เราคิดแบบเขาเหรอ
เอนโซ เฟอร์รารี่จะถูกจารึกในประวัติศาสตร์ว่าเป็นผู้ผลิตรถยอดเยี่ยมที่สุดตลอดกาล
เขาแกล้งเรา เอนโซไม่เคยคิดจะขายให้เราตั้งแต่แรก เขาใช้เราเพื่อเพิ่มราคา ทำให้เราเสียหน้าและดูถูกความเป็นผู้นำคุณ ความคิดมันแย่ตั้งแต่เริ่มแล้ว